สวัสดีครับ มื้อนี้ มาเฮ็ดตะไลนะครับ ตะไลนิ้วครึ่งเฮ็ดตะไลให้เบิ่งนะครับ ว่ามันเฮ็ดจั่งใดนะครับ ตะไลนิ้วครึ่ง เหลาพัสลอนนะครับ พัสลอน อันนี้นี่ครับบ่แม่นสังกะสีนะครับ เป็น เหล็กเหนียวนะครับ เหล็กเหนียวหนาก็สังกะสีนะครับ ถ้าใส่สังกะสีนะครับ บางใหญ่ปานนี้ ฉีกนะครับ นี่เราใส่เหล็กเหนียวครับ เหล็กเหนียว ติดตามชมครับ ว่าสิเป็นอย่างไรเนาะครับเนาะ
ช่วงเขาลง รูปลงเฟซนั่น มีคนทักมาอยู่ดิ อาจารย์เฮ็ดขายจักบั้งบั้งละจักบาท บ่ได้เฮ็ดขายเนาะใส่บุญกฐิน มันเก่งปานนั้นดอก เราแต่เริ่มเฮ็ดเนาะ มันบ่มีผู้เฮ็ดบ้านนาโพ เบิดผู้ชายวางมือแล้วก็บ่มีผู้เฮ็ดผู้เคยเฮ็ดจั่งเด็กน้อยเขาเคยบวชเขาเฮ็ด เขาก็ถิ่มเขา หาเล่นหาม่วนแล้วซุมื้อเขาบ่ได้ซ่าแล้ว เขาเลยมาสืบทอดวิชานำเพิ่นไว้ อู้ผมสิไปเรียนเอานำอยู่เด้บั้งไฟตะไลโอ้ยมาโลดล่ะเพิ่นว่า ยังดีว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดโดนหลายมือบ่แข็งสู้มันบ่ได้ หรือไปดึงปูนหันมืออ่อนบ่ วิธีไล่ให้มันเรียบเสมอ มันกลม
หลายๆคน เอา สังกะสีเฮ็ด <laughs> ฉีกนะครับ เอาสังกะสี สู้เหล็กเหนียวบ่ได้นะครับ
ฉีกเงี้ยงฉีกเบิ่นเบิด สู้เหล็กเหนียว หลวงพ่อเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่ แรกกับแผ่นเหล็กเหนียวนี่แหละ มันตกแรงมาป๊อกป๊อกถึงป๊อกป๊อกป๊อกอยู่นี่ตอกเอาดิ
<laughs> ตอกเอาแม่นบ่ครับ
แม่นบ่ได้อัด ทำมาก็ตัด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 เลย มีเบิดหลวงพ่อเพิ่นก็ไปซื้อขี้เกียจมา อ้าหมูเฮ็ด บ่ได้หยังดอก ม่วน
สืบสานประเพณีไว้ครับ จักหน่อยบ่ได้เห็นเด้นี่ โดนไป
เรียนรู้อยากศึกษาก็มา บ่แพง อย่าเปลี่ยนลำตัวอีกเด้อครับว่าซั่น
ลำตัวพันนี่
ลำตัวผ่านอีก
สุมหัวนะครับ วิธีสุม หัว
มือบ่ทันได้เที่ยงบ่ได้เฮ็ดโดน ขาดช่วงไปโดน ลมผิดทางอยู่เด้ผู้ตาวี ลมมันไกลผิดทางมันตัดจากข้างนอก ก็สมหวัง
หัวหน้าค่ายสสมหวังนะครับ
หน้าตาจังซี่ล่ะ
โอ้โทษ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  มันเรียกย่ำนี่ตัวนี้ไฟเนาะ
ก็ยังว่า
ใกล้แล้วเด้อใกล้บุญกฐินแล้วเด้
มันอยู่ได้ย้อนมือย้อนเกียร์เบิดบั้งไฟแสนก็ได้ไฟน้อยมาต้องไฟแต่ไล่แล้วครบปีพอดี
โอ้ใครอยู่ใครอยู่ดิ บดสามลังสี่ลังที่ผู้
จูดทั่วไป
นะครับสุมหัวแล้ว
จูดทั่วไป
สุมหัวอัด
บ่ต้องอัน
เตียดนะครับ
นี้นะเอาเทียดไม่โดนอันนี้ถ้าจูดให้มันหมุน ตวงดิน
นี่ลืมบอกไปนะครับ รอบเครื่องนะครับเป็นเหล็กเหนียว1รอบครึ่ง1รอบครึ่ง
อยู่บ่
นะครับ แผ่นเหล็กอัดหัวไว้ บ่ได้ใส่เทียดไม้นะครับ ใส่ แผ่นเหล็กอัดแล้วก็ใส่ดินนะครับ บ่ได้ใส่เทียดไม้นะครับ ตัวนี้หัว อันก้นใส่เทียดไม้เห็นไหมครับ
เนี่ย
อันก้นยังใส่เทียดไม้นะครับ
เฮ็ดไม้ใส่บางๆถ้าใส่หนามันจะ
เทียดไม้ใส่ตะก้น
น้ำหนักมันสิส่ำกัน
ใส่นิดเดียวนะครับ
บ่หมุน บ่คือเราไม้ไผ่
กำลังเข้าบล็อกนะครับกอกทราย บ่ต้องเคี่ยนสลิงนะครับ นี่อัดคือบั้งไฟหางเลยนะครับ
กับนี่ห่างเดียวเฮาหายทรายทางมันมัน ทรายมันเข้าไป พยายามหายทรายทางมัน บ่เป็นรู จั่งซี้เหยียบทรายมันเข้าบ่ได้ถ้าทรายเข้าหายทางนี้ทรายเข้าไปนี่หนักตื่ม หนักถึงหนักมากๆหาลางคนเขาบ่ละเอียด เขาหายโลดนะบั้งไฟคือลงจมแท้นะ
หลังจากกรอกทรายเต็มแล้วนะครับ ผายัดไว้
ของแถม นะมันจะเล็กแล้วบัด
เถียดหัวมีแต่แผ่นเหล็กครับกับดินนะครับ นี่ดินก็อัด เขาก้อนนะครับ1 ขีด 1 มิล อัดดินแล้วครับเป็น มือเลยนะครับ เถียดหัวนะครับ
เหลือลำตัวบาด นี่ครับ 1,200 4 5ก็ได้ บ่ได้แห้งแบบมื้อนั้น มื้อนั้นโอ้ยจูดเบิ่งบุบเลย
อัดเท่าไหร่ครับ อัด
ละ1,200
1,200
แม่น เกียร์แดงๆมันขึ้นเส้นที่สอง
อ๋อ
เปรียบเทียบแล้วมันอยู่ประมาณ 90
90
บ่ถึงร้อย ร้อยมันสิเสดิร์ดลมแห้ง สองสัตว์เลยนี่เนาะ
ครับ นะครับ
โอ้ดากกูดีบางหัน อ้อมอวด พอเลย โอ้ วันพอสองบัน ย่างเปียวเก่าห้อนมากพี่
กลางห้อน
เก่าห้อนวันนี้สั้นกุดบ่
คลอดแล้วนะครับ โล8โล8นะครับ 1 โล 8 40 เซน